สวัสดีค่ะทุกคนเจออีกแล้วนะคะ Nam Spicy Italy ค่ะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้เมนูแซ่บๆค่ะไส้กรอกอีสาน กลิ่นหอมทอดนะเตะจมูกฉุยขึ้นมาเลย ผักชีค่ะ ผักชี ขิงนอนอยู่นี่ แล้วก็ ผักชีแอบไว้นี่นะคะ พริกจินดาเอ้ยไม่ใช่พริกจินดาพริกของร้านแขกคล้ายๆพริกจินดาบ้านเราอะเนาะพริกจินดาแหละ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ หิวค่ะวันนี้เพิ่งมื้อแรกวันนี้ค่ะเนี่ย เอ้าลืมโอ้ย อ่ะโอ้ย เปรี้ยวอร่อยมาก หอมขิงกันทุกคน ค่ะ วันนี้ขิงแก่ รีบจัดค่ะเพื่อนๆ กินไปทั้งเปลือกกันไม่ปอก เวลาหมดแล้ว อันนี้มันเยอะๆนี่ไม่ได้ทอดน้ำมันนะคะ ทอดน้ำเปล่าทอดน้ำเปล่าแล้วเอาจะออกมาสีสวย แล้วก็ เนื้อของ ไส้กรอกไม่แตก วันนี้ขิงแก่ รีบจัดค่ะเพื่อนๆ กินไปทั้งเปลือกกันไม่ปอก เวลาหมดแล้ว อันนี้มันเยอะๆนี่ไม่ได้ทอดน้ำมันนะคะ ทอดน้ำเปล่าทอดน้ำเปล่าแล้วเอาจะออกมาสีสวย แล้วก็ เนื้อของ ไส้กรอกไม่แตก อืม อืม อืมอืม อืม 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 ยอด อืม อืม ไปเต็มเพื่อน แซ่บๆเปรี้ยว ขิงพริก บัดดี้กันค่ะขิงกับพริก ขาดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ อืมอืม อืม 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 อืมไปค่ะ อืมอืมอืม อืม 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 ผักชีผักชี อืม 1 กิโลค่ะเพื่อนๆ อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม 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 อืมอ๋อนิ่มไม่เอา อืม อืมอืม กินทั้งเปลือกเลยค่ะเพื่อนๆอืม อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม กรอบหวาน อืมอืม อืม กินแครอทจะแก้ลดฝ้าได้ด้วยทุกคน อ่านเจอใน Google นะ เผ็ดแซ่บเปรี้ยวค่ะทุกคน อร่อยมาก นี่ อืม อืม ขี้เกียจปอกเปลือก กินทั้งเปลือกเลย อืม อืม ต้องกินแบบนี้เพื่อน หวาน เพื่อน9ก้อนอันนี้เก็บไว้ให้ น้องสาวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ไส้กรอกแซ่บๆเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย